ดูกรณีที่ฝ่ายค้านนะคะมีการยื่นข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนไปถามความชัดเจนจากอาจารย์วิษณุอาจารย์ก็บอกว่าไม่รู้ไม่ใช่ฝ่ายค้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอข้อเสนอข้อสรุปจากกรรมาธิการชุดของอาจารย์พีรพันธ์ก่อนค่ะโดยอาจารย์วิษณุบอกว่าเรื่องที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก บอกว่าเป็นเรื่องของฝ่ายค้านไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลส่วนการเสนอร่างของรัฐบาลตามที่ท่านนายกเคยบอกไว้เนี่ยเบื้องต้นยังไม่ได้รับมอบหมายเพราะมันยังไม่ถึงเวลาการดำเนินการอาจต้องช่วยกันหลายคนและยังต้องรอข้อสรุปจากทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งมีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นประธานก่อนซึ่งคาดว่าจะชัดเจนปลายเดือนสิงหาคมนี้นะคะเพราะว่าเขาจะมีการประชุมนัดสุดท้ายเนี่ย ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมส่วนกรอบระยะเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าหากมีการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรอาจารย์วิษณุบอกว่าขอเวลาคุยก่อนซึ่งถ้ามีการตั้งขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เองหลายพรรคหลายฝ่ายนะคะ ก็เห็นพ้องต้องกันค่ะว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หนึ่งในนั้นวันนี้ผู้สื่อข่าวไปเจอหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ถามกันหน่อย ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ confirm นะคะ บอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งท่านเองก็ได้เปิดเผยข้อมูลนะคะ บอกว่าเรื่องของรายละเอียดเองเนี่ยต้องไปรอฟังข้อเสนอของคณะกรรมาธิการพิจารณาศึกษาปัญหา และแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อน จากนั้นจึงนำมาพิจารณาหารือในที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐกันต่อไปค่ะ
ค่ะส่วนทางคุณชวนหลีกภัยนะคะซึ่งได้รับยื่นญัตติจากทางฝ่ายค้านจากคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านและตัวแทนหกพรรคร่วมฝ่ายค้านตามภาพนี้เลยนะคะคุณสมพงษ์เนี่ยก็บอกว่าหลังจากมีการหารือร่วมกันแล้วเห็นว่าจำเป็นจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าตรวจสอบดูแล้วเนี่ยเห็นว่ามันมีข้อบกพร่องเยอะและส่วนสาระสำคัญของญัตตินั้นก็คือการขอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองห้าหกเพื่อเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรมาทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งญัตตินั้นเนี่ยเป็นญัตติที่ร่างร่วมกันกับประชาชนค่ะ
ญัตติที่ยื่นวันนี้นั้นก็ ให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ซึ่งจะรวมในเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตั้งสสร เพื่อเลือกตั้งสสรเพื่อให้สสรนั้นมาพิจารณา ในเรื่อง การ ดำเนินการในการร่างรัฐธรรมนูญในโอกาสต่อไปญัตติที่เรายื่นนี้จะเป็นรัฐธรรมนูญที่ ร่วมด้วยช่วยกันระหว่างพี่น้องทุกคน
ส่วนคุณชวนหลีกภัยเปิดเผยว่าตามกฎหมายแล้วเมื่อรับเรื่องแล้วจากนี้ก็จะมีการส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบความถูกต้องทั้งหลักการและเหตุผลรวมถึงมีสมาชิกเข้าชื่อหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดหรือจำนวนเก้าสิบแปดคนขึ้นไปครบถ้วนหรือไม่จากนั้นก็จะมีการบรรจุระเบียบวาระภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันนี้ค่ะแล้วก็จะมีการรีบตรวจสอบและดำเนินการโดยเร็วค่ะ
ขณะที่ประธานวิปฝ่ายค้านคุณสุทินคลังแสงก็พูดถึงร่างพรบประชามติฉบับคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือคอรชนะคะบอกว่าขั้นตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาแล้วก็อีกไม่นานในเวลาที่เหมาะสมจะยื่นตามมาอีกครั้งในภายหลังส่วนการยื่นญัตติวันนี้ทำไมไม่มีตัวแทนพรรคก้าวไกลนั้นก็ยืนยันว่าในญัตตินี้เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ร่วมลงชื่อด้วยแล้วไม่น้อยกว่าสามสิบคนแต่วันนี้อาจจะยังพิจารณาในรายละเอียดและอาจจะมีการแถลงข่าวในนามพรรคก้าวไกลเองซึ่งหลังจากนี้อาจจะมีญัตติอื่นจากพรรคร่วมฝ่ายค้านมายื่นเพิ่มเติมด้วยหากญัตติที่จะยื่นเป็นไปในทิศทางเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็พร้อมสนับสนุนค่ะ
กันมีมติร่วมกันแล้วท่านก็ลงชื่อแล้ว ส่วนหลังจากนี้เนี่ยท่านอาจจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดที่พรรคอย่างไรแล้ว ก้าวไกลจะแถลงเอง อาจจะหลายพรรคอาจจะเป็นเพื่อชาติก็ได้อาจจะเป็นเสรีรวมไทยก็ชอบที่จะยื่นเพิ่มเติมอีกได้แล้วก็พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคใหญ่เสียงเยอะเนี่ยก็ยังยืนยันว่าถ้าในแนวทางที่ไปกันเราก็สนับสนุนเซ็นให้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้อาจจะมีหลายร่างเข้ามา
ส่วนข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมนะคะที่เมื่อวานนี้ประกาศเลยบอกว่าสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนภายในเดือนกันยายนนี้จะต้องไม่เห็นไปนั่งที่สภา
ของพรรค
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าเห็นเนี่ยจะมีการยกระดับการชุมนุมที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ด้วยล่าสุดค่ะสวอย่างคุณคำนูนสิทธิสมานออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าการดำเนินการทั้งเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เสียงของสวนะคือหนึ่งในสามหรือไม่ก็อย่างน้อยแปดสิบสี่เสียงด้วยกันถ้าเกิดว่าลาออกไปก่อนแบบนี้จะนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญอย่างไรนะคะเรื่องนี้คุณคำนูนสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาก็พูดถึงแล้วก็บอกว่าสมาชิกวุฒิสภาทุกคนเข้ามาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแต่แน่นอนว่าเมื่อมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนก็ต้องรับฟังแต่ขณะนี้ก็ต้องให้เกิดความชัดเจนขึ้นมาว่าไม่ว่าจะชอบหรือว่าจะชังรัฐธรรมนูญปี หกสิบ หรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองห้าหกแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าหากจะแก้เนี่ยตามระบบที่มีอยู่จำเป็นจะต้องมีเสียงของสมาชิกวุฒิสภาอย่างน้อยหนึ่งในสามนั่นก็คือแปดสิบสี่คนไม่เช่นนั้นก็จะมีแค่สองวิธีเท่านั้นนั่นก็คือการรัฐประหารอีกครั้งเพื่อจะยกเลิกรัฐธรรมนูญแล้วก็ร่างกันใหม่หรือไม่เช่นนั้นก็จะเกิดการปฏิวัติประชาชนเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ซึ่งทั้งสองทางก็มีโอกาสที่จะนำไปสู่สงครามกลางเมืองทั้งสิ้น จึงเห็นควรว่าให้ใช้เวทีรัฐสภาเป็นที่แก้ปัญหาค่ะ ทั้งนี้ก็เชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาทุกคนพร้อมที่จะลงมติตามผลประโยชน์ของประชาชน แต่ขณะนี้จะให้แต่ละคนบอกว่าเห็นด้วยหรือไม่นั้น ก็ยังไม่สามารถบอกได้ เพราะว่ายังไม่เห็นโจทย์หรือว่าร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญค่ะ
มาดูตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจจากทางสภาพัฒน์กันบ้างนะคะ คาดว่าตลอดทั้งปีนี้จะขยายตัวติดลบอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดห้า นะคะ โดยกังวลเรื่องของการระบาดระลอกสองของโควิด สิบเก้า และปัญหาการเมืองมาเป็นภาวะที่ซ้ำเติมค่ะ โดยคุณทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์บอกว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสสองของปี หกสาม ขยายตัวติดลบ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสแรกที่ขยายตัวติดลบ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าทั้งปีจะขยายตัวติดลบอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่ากลางอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวติดลบ หกถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะผลกระทบจากโควิดทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจในไตรมาสสองนั้นหยุดทั้งหมดเศรษฐกิจไทยไตรมาสสองก็น่าจะขยายตัวต่ำที่สุดของปี โดยการลงทุนของการบริโภคทั้งจากภาคเอกชนขยายตัวติดลบหมดเพราะโควิด สิบเก้า สงครามการค้าและปัญหาภัยแล้ง โดยมีตัวช่วยเศรษฐกิจเพียงตัวเดียวก็คือการบริโภคและการลงทุนของภาครัฐเท่านั้น โดยการขยายตัวติดลบทั้งปี เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ภายใต้สมมติฐานที่ไม่มีการแพร่ระบาดของโควิดระลอกที่สองค่ะ
ขณะที่การผลิตทุกภาคอุตสาหกรรม ภาคการท่องเที่ยว โรงแรม และกิจการที่เกี่ยวเนื่อง เช่นอาหาร รวมถึงภาคการเกษตรที่ขยายตัวติดลบหมด สำหรับการบริหารเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีก็ต้องเร่งรัดมาตรการที่ออกไปแล้ว ที่ใช้เงินกู้จาก หนึ่ง ล้านล้านบาทไม่ให้ล่าช้า ต้องดูแลบางภาคอุตสาหกรรม ไม่มีปัญหาหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล ลุกลามไปกระทบกับสถาบันการเงินค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะยังต้องดูแลสาขาเศรษฐกิจที่มีปัญหาการฟื้นตัวคือภาคการท่องเที่ยวและบริการอย่างต่อเนื่อง ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็ต้องมีการดูแลเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งทางสภาพัฒน์ก็จะหารือร่วมกับกระทรวงการคลัง และรองนายกที่กำกับดูแลกระทรวงการคลัง เพื่อสรุปมาตรการเสนอให้ทางศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ก็คือศูนย์ สบคเศรษฐกิจเนี่ยนะคะที่มีท่านนายกเป็นประธานเนี่ยซึ่งจะประชุมนัดแรก สิบเก้า สิงหาคมนี้ คุณทศพรบอกว่าปัจจัยเสี่ยงเศรษฐกิจที่เลี่ยงพูดไม่ได้ ก็คือเราจะต้องรักษาบรรยากาศทางการเมือง เพราะถ้ามีปัจจัยทางการเมืองเกิดความวุ่นวายขึ้นมาอีก ทีนี้จะเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะวันนี้ก็มีการประชุมถึงกรรมาธิการพิจารณางบรายจ่ายปี หกสี่ ด้วย ซึ่งก็มีการพิจารณาไปแล้ว สิบเจ็ด กระทรวงด้วยกัน พร้อมกับยืนยันนะคะว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเรือดำน้ำค่ะ วันนี้เองนางสาววทัญญาวงศ์โอภาสี สสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ พร้อมด้วยนางสาวพิมรพีพันวิชาติกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบรายจ่ายประจำปี หก สี่ วันนี้ร่วมกันแถลงความคืบหน้าในการพิจารณาค่ะ บอกว่าทางคณะกรรมาธิการได้ใช้เวลาในการพิจารณามาแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก วัน รวม สองร้อยสิบหก ชั่วโมง จากจำนวนทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งมีหน่วยงานที่ผ่านการพิจารณาแล้ว สิบเจ็ด กระทรวง สาม กลุ่มหน่วยงาน สิบเก้า กองทุน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดสาม จากหน่วยงานทั้งสิ้น ยี่สิบ กระทรวง เก้า กลุ่มหน่วยงาน ยี่สิบหก กองทุน และ สิบสี่ แผนบูรณาการค่ะ ซึ่งนางสาววทัญญาบอกว่าการพิจารณางบประมาณของหน่วยงานในกระทรวงกลาโหม วงเงิน สองจุดสองสาม สองสาม แสนล้านบาท จำนวน หก หน่วยงาน พิจารณาผ่านไปแล้ว ห้า หน่วยงานด้วยกัน ตอนนี้เหลือเพียงกองทัพบก เนื่องจากว่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ท่านผบทบติดภารกิจจึงได้เลื่อนการพิจารณาไปเป็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะขณะที่กรรมาธิการได้มีการสอบถามถึงงบประมาณในส่วนของกองทัพเรือ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีน ซึ่งทางกองทัพเรือก็ยืนยันถึงความจำเป็นในการจัดซื้อ เนื่องจากว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้แต่พม่าก็มีเรือดำน้ำแล้ว อีกทั้งระยะเวลานับตั้งแต่การจัดซื้อเรือดำน้ำ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ได้เรือดำน้ำ และมีการฝึกอบรม ก็มีการใช้จนมีความพร้อม ใช้เวลารวมกันถึง สิบ ปี จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมการเอาไว้ก่อนค่ะ ขณะที่กรรมาธิการก็ยังไม่ได้มีการปรับลดงบประมาณในกระทรวงของกระทรวงกลาโหม ก็ขึ้นอยู่กับอนุกรรมการที่จะทำความเห็นส่งกลับมาให้กับคณะใหญ่พิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ